กักตัวนานมาก สามอาทิตย์จะหนึ่งเดือนแล้ว เย็บจักรจนปวดเมื่อยไปหมดแล้ว แต่วันนี้จะไปออกบ้านเบาๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า อยู่ ได้แมสทำแมสใหม่ วัดไซส์กว่าจะได้ตั้งนาน นี่ค่ะ แมสสีเหลืองเข้ากับกระเป๋า
ถึงร้านแล้วนะคะ มามีกินยากินิคุกัน ยากินิคุแบบเกาหลีนะคะ แบบห่อใบตอง นี่ค่ะนี่ค่ะ
ปวดมาก ปวดเมื่อยปวดตัวมากเลย มานวดค่ะ อืม ปวดเอวมาก เพราะว่าเย็บจักรบ่อย เย็บจักรทุกวัน ปวดคอด้วย ปวดจนนอนไม่หลับ
โอเคเริ่มก็สบายละโอ้ โดนสุดๆเลย เจ็บมากตรงเอวอะ โอ้ ปวดทรมาน